เราคือเด็กTEDET มุ่งมั่น ตั้งใจ เด็กTEDET
แก้ไขจุดอ่อนของตน
จุดอ่อนของตน เด็กTEDET พยายามฝึกฝน เด็กไทยทุกคน พร้อมเป็นเด็กTEDET
ทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับน้องปริมหนูน้อยคิดดีกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องปริมก็จะมาเฉลยข้อสอบTEDETวิชาคณิตศาสตร์ประจำปี 2561 เป็นระดับชั้นป.4 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาอยู่ใน EP 1 นะคะ ข้อที่1ถึง10 กันค่ะ ก็คือ ถึงข้อนี้นะคะ โอเค ถึงข้อนี้ข้อที่ 10 เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูข้อแรกกันเลยนะคะ เขาบอกว่ามีส่วนของเส้นตรงรวมกับรังสีทั้งหมดกี่เส้นนะคะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาหาเส้นตรงก่อน เส้นตรงนะคะก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ เขียนก่อนเป็นเส้นตรงก็จะมีเป็นจุด2จุดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเส้นแบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ รังสีก็จะเป็น เส้นตรงเรานับเส้นตรงก่อนนะคะ เส้นตรงก็จะเป็นเส้นนี้เดี๋ยวให้เป็นสีชมพูนะคะ โอเค เส้นตรงก็จะมี ชึบโอเค1เส้นแล้วก็2เส้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นี่แหละนะคะ อย่างนี้ใช่ไหมแบบนี้ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยที่เป็นรังสีก็จะมี เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนเส้นตรงเลย แต่ว่าจะมีลูกศรลากต่อมาอีกนะคะ แบบนี้ ก็จะมีทั้งหมด 1 1 2 3 นะคะ โอเค ก็จะมีทั้งหมด3เส้น เพราะฉะนั้นนะคะที่เราไฮไลท์ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีรวมทั้งหมด5เส้นนะคะ รวม5เส้นนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ5นะคะ ต่อไปเราจะไปต่อกันที่ข้อที่2นะคะ เขาบอกว่า ผลบวกของหมายเลข ข้อใดที่ไม่ใช่รูปแกนสมมาตรนะคะ แกนสมมาตรเนี่ยก็คือจะเป็นรูปที่พับมาเช่นแบบนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย เราจะพับตามรอยนี้นะคะ รอยทะแยงแบบนี้ เมื่อพับแล้วเนี่ยมันก็จะประกบกันได้อย่างสนิทนะคะ อันนี้แหละเขาจะเรียกว่ารูปที่มีแกนสมมาตรนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ เขาถามว่าไม่ใช่นะคะ เขาถามว่าไม่ใช่ ไม่ใช่แกนสมมาตรแสดงว่า เราจะมาดูที่เป็นรูปแกนสมมาตรก่อนก็คือรูปที่1เนี่ยเราสังเกตเห็นว่าถ้าพับแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เนาะถ้าพับแนวตรงกลางแบบนี้ แนวตั้งนะคะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมาด้านนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะ ไม่ประกบกันสนิทนะคะเพราะฉะนั้นรูปนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ ถึงจะพับเป็นแนวนอนก็ไม่ได้นะคะโอเค เพราะฉะนั้นเราจะมาข้อนี้เนี่ยจะไม่ได้ ต่อไป ข้อที่2นะคะข้อที่2เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะพับได้นะคะก็คือจะเป็นแนวนี้ เมื่อพับแล้วมันก็จะพอดีเลยเนาะตรงนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้แบบนี้ไม่ได้นะคะโอเคก็คือภาพนี้เนี่ยสามารถพับเป็นรูปแกนสมมาตรได้นะคะอันนี้ก็จะถูกต้อง ต่อไปเรามาดูภาพที่3ภาพที่3เนี่ยสามารถพับแบบแนวตั้งแบบนี้ได้นะคะ โอเคก็จะพับได้ ภาพที่4พับได้แน่นอนนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ พับได้ต่อไปภาพที่5เนี่ย สังเกตว่ามันจะพับไม่ได้นะคะเพราะว่า เนี่ยถ้าเราพับแบบนี้ อันนี้เนี่ยเราก็มันก็จะไปเป็นประกบกันแบบนี้นะคะ โอเคก็จะประมาณนี้ซึ่งมันก็จะไม่ประกบกันสนิทนะคะ เพราะฉะนั้นภาพนี้ก็ไม่ได้เขาถามหาผลบวกนะคะผลบวกก็คือ1บวก5นั่นเองนะคะ1บวก5ก็จะเท่ากับ6เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ6นะคะ ต่อไปไปต่อกันที่ข้อที่3เขาบอกว่าจงหาจำนวนนับที่มีค่ามากที่สุดที่สามารถเติมลงในสี่เหลี่ยมได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะวิธีการทำข้อนี้เนี่ยก็คือ เราจะนำ 1,208 เนี่ยไปหารด้วย 43 นะคะ 1,208 หารด้วย 43 43 2 86 86 ก็จะเหลือ เป็น 34 นะคะก็คือตรงนี้เป็น 3 4 3 4 8 43 43 6ถ้า43 6เนี่ยก็จะได้เป็น8ทด1ก็จะได้เป็น258นะคะก็จะยังไม่ถึง ลองคูณ8คูณ8ก็จะได้พอดีเลยแล้วก็จะเหลือเศษ อันนี้เนี่ยมันจะไม่ลงเนาะ แบบนั้น อุ้ย โอเค ก็จะได้28แล้วก็เศษ จุดกว่าๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นว่าถ้าเราเติม28ถ้าเราเติม28ลงไป ก็คือเราตัด จุดข้างหลังออกนะคะมันก็จะสามารถได้จำนวนที่มากที่สุดพอดีนะคะก็คือจะเป็น28แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าให้เติมจำนวนที่น้อยกว่านั้นอีกก็สามารถเติมได้แต่ว่านี้เนี่ยเขาถามหาค่าที่ มากที่สุดที่สามารถเติมลงไปได้นะคะก็คือตอบ28นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปต่อกันที่ข้อที่4นะคะ เขาบอกว่าแผนภูมิแท่งต่อไปนี้แสดงจำนวนผลไม้ที่หาได้ของร้านค้าแห่งหนึ่งใน1สัปดาห์ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะเขียนก่อนเลยนะคะว่าอันนี้เป็น70 50 60 80แล้วก็30นะคะ จงหาผลบวกของจำนวนผลไม้ที่ขายได้มากที่สุดกับที่ขายได้น้อยที่สุดโอเค เราจะสังเกตเห็นว่ามากที่สุดเนี่ยก็คือ มากที่สุดก็คือ80แล้วก็น้อยที่สุดเนี่ยก็คือ30นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น80บวก30 80บวก30ก็จะได้เท่ากับ110ผลนั่นเองค่ะ ก็จะตอบ110ผลนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาต่อกันที่ข้อที่5ค่ะ เขาบอกว่าภาพต่อไปนี้แสดง ตำแหน่งของสถานที่ต่างๆของประเทศขนาดเล็กแห่งหนึ่งนะคะก็คือตามนี้เลยถ้าเจมไปเที่ยวพระราชวังแห่งหนึ่งโดยพระราชวังอยู่ห่างจากตำแหน่ง A 5 กิโลเมตรตำแหน่ง B 8 กิโลเมตรและตำแหน่งหมายเลขใดเนี่ยสามารถเป็นตำแหน่งของพระราชวังได้ ก็คือตรงนี้นะคะก็คือจุด B จุด B กับจุด A นะคะวิธีการก็คือเราจะมาหาจุดที่เป็นจุดเดียวกับ จุดที่วงกลม2วงนี้เนี่ยซ้อนทับกันนะคะซึ่งก็มีอยู่จุดเดียวเนี่ยก็คือจุดที่4นั่นเองนะคะ จุดที่4ตรงนี้นะคะ จะเป็นตำแหน่งของพระราชวัง วิธีการนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทวนคำตอบกันก็คือตรงนี้เนี่ยห่างกันอันนี้เป็นเส้นอันนี้เป็นรัศมีเนาะก็คือจากจุดศูนย์กลางไป เป็น5 กิโลเมตรก็เหมือนกันนะคะห่างจากจุด A ไป5กิโลเมตรแล้วก็ห่างจากจุด B เนี่ยไป8กิโลเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น5แล้วก็8ก็จะตรงกับจุดที่เขาบอกเลยนะคะ ก็จะตอบตำแหน่งที่4นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะไปต่อกันที่ข้อที่ 6 นะคะ เขาบอกว่าเมื่อมองรูปขวามือในทิศทางต่างๆ ภาพที่ได้จากการมองในข้อใดไม่สามารถเป็นไปได้นะคะ โอเค ภาพที่1เนี่ยเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเรามองจากด้านข้างตรงนี้เนาะ ก็คือจะเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ข้างล่างเป็นสี่เหลี่ยม ข้างบนเป็นสามเหลี่ยม ก็จะ เหมือนกับภาพที่1ภาพที่1ได้ ใช้เป็นสีเขียว ต่อไปภาพที่2ภาพที่2ก็คือมองจากด้านล่างเนาะ เห็นว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ เพราะฉะนั้นภาพที่2ก็ได้ ภาพที่3ก็คือ มองจากสันตรงนี้นะคะ มองจากสันด้านนี้ นะ ก็จะ ได้ตามภาพที่3ต่อไปภาพที่4เนี่ยจะไม่ได้นะคะ เพราะว่า เราจะสังเกตเห็นว่า พีระมิดที่ต่อจากข้างบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นฐานเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่ใช่ฐานเป็นสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นภาพที่4เนี่ยก็จะผิดเนาะ เราลองไปดูภาพที่5ก่อนว่าภาพที่5เนี่ย จะใช่หรือเปล่านะคะ ก็คือภาพที่5จะเป็นฐานสี่เหลี่ยม ก็จะเหมือนเดะเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยม ก็จะถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ4นั่นเองนะคะ โอเค ก็คือตรงนี้ ต่อไปเราจะไปต่อกันที่ข้อที่7นะคะ เขาบอกว่าอียิปต์โบราณใช้สัญลักษณ์ต่อไปนี้แทนจำนวน ก็คือตั้งแต่1ไปจนถึง1ล้านเลยนะคะ เช่นตัวนี้เนี่ยแทน20เพราะนี้แต่ละตัวแทน10ตามที่โจทย์เขาให้มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ดอกไม้ตรงนี้ที่เป็น 1,000 บวก มี3ตัว อันนี้3คูณ3ได้ 3,000 เนาะ แล้วก็2โอเค ก็จะถูกต้อง จงหาว่าผลลัพธ์ของ 5,000 500,000 500,000 กว่าๆตรงนี้เนี่ยลบ 300,000 กว่าๆต้องเขียนด้วยสัญลักษณ์อียิปต์โบราณอย่างน้อยกี่ตัวนะคะ โอเค ก่อนอื่นเราจะมาหาผลลบกันก่อน ก็คือ 5,000 503,000 534,612 แล้วก็ ลบกับ 384,509 ลบกันตรงนี้ก็จะได้เป็น แบบนึงนะคะ ชึบโอเค ตรงนี้นะคะ12ลบ9ก็จะเหลือเป็น3แล้วก็เติม0ข้างหน้าตรงนี้แล้วก็เป็น1 0นะคะ โอเค แล้วก็เป็น0ตรงนี้นะ 0 จากนั้นตรงนี้ก็จะลบกันเหลือ 5 5 1 นะคะ ก็จะได้เป็น 150,103 นั่นเองนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ อุ้ย ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็วิธีการนะคะ ถ้าเราอยากให้ แทนด้วยสัญลักษณ์อียิปต์ที่น้อยเนี่ย ก็คือ เราต้องเอา 100,000 เนี่ยที่เป็น 100,000 เนาะแทนตัวนี้ไปเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเขียนเป็นแทนเป็นตัว A ก็แล้วกันเนาะจะได้เขียนวาดง่ายๆ A B C D E F G ก่อนอื่นก็ต้องมีตัว F ก่อน แล้วก็ที่เป็นหลักหมื่น หลักหมื่นก็จะมีเป็นใช้ตัว E เนาะตัว E 5 ตัว E 5 ตัว บวกกับ 5E 5E แล้วก็บวกกับ ที่เป็นหลักร้อยก็ C นะคะ บวกกับหลักหน่วย 3 ตัวก็คือ 3 คูณ A ก็จะต้องใช้ทั้งหมด 1 บวก 2 2 ตัวแล้วก็บวกกับ 8 ก็จะได้เป็น 10 ตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็จะตอบ 10 นั่นเองนะคะ ไปต่อกันที่ข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 เขาบอกว่าแมงมุมส่วนใหญ่ไต่ขึ้นไปบนต้นไม้หรือต้นหญ้าแล้วกระโดด พรวดลงมาโดยมีใยเป็นแถบคาดตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องอ่าน ก็คือเขาบอกว่า มาดูส่วนข้างล่าง เขาบอกว่าภาพทางด้านขวาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของใยแมงมุมจะหาว่าภาพนี้เนี่ยมุมแหลมที่เกิดจากรัศมีของใยแมงมุม ก็คือตรงนี้นะคะ เช่นแบบนี้เป็นรัศมี มีทั้งหมดกี่มุม ก่อนอื่นนะคะ เราจะมานับจากที่เป็น มุมเดียวก่อนที่ประกอบไปด้วยอันเดียวเช่นแบบนี้นะคะ เช่นอันนี้ชึบแล้วก็ชึบแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 อันนะคะ ก็คือ 1 มุม จะประกอบไปด้วย เราจะเขียนยังไงนี้ 1 ถ้าเป็น1อันเนี่ย ประกอบไปด้วย2รัศมีใยแมงมุมก็แล้วกันนะคะ2รัศมีก็จะมีทั้งหมด1 2เมื่อกี้เรานับได้6เนาะ6มุมแล้วก็ ต่อไปถ้าประกอบไปด้วย3รัศมีก็คือ1 2 3แบบนี้นะคะ ก็คือจะมี อันนี้3รัศมี มี1 2 3 4 5มีทั้งหมด5มุม แต่ถ้าสมมุติว่า เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเป็นมุมนี้เนี่ยถ้ามีทั้งหมด4รัศมีเนี่ย มุมตรงนี้นะคะมันจะไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นมุมป้านแล้วเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมป้าน มุมฉากก็จะอยู่ประมาณนี้ นะคะก็จะเลยไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะก็จะรวมได้ทั้งหมด ถ้าถามมุมแหลม ก็รวมได้ทั้งหมด รวมก็จะเป็น11มุมนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ11เนาะ ข้อต่อไปก็จะเป็นข้อที่9เขาบอกว่าตารางต่อไปนี้แสดงผลการสำรวจจำนวนประชากรของแต่ละปีในพ.ศ. 2559 ก็จะมีตามนี้ จำนวนประชากรที่มากเป็นอันดับ2ใน คือประเทศในข้อใดนะคะ วิธีการก็คือเราจะแปลงให้เป็น จำนวนทั้งหมดก่อนนะคะก็คือ68ล้าน68ล้าน อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นนี้ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเขียนได้เป็น68ล้าน2แสน 2แสน6หมื่น 60,000แล้วก็เว้นไปหลักพันไม่มี หลักร้อยแล้วก็12คนนะคะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็อียิปต์นี้ก็คือ94แล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นเลขหลักหลังเนาะ7 5 6 6 9 7เนาะ143 100อันนี้อาจจะตาลายนิดนึงเนาะ143 43ล้านก็คือเป็นจุลภาคตรงนี้เป็นลูกน้ำแล้วก็ 300,000 3,391,110 คนนะคะ เมื่อเราแปลงเป็นจำนวนได้หมดแล้วเนี่ยเราก็จะมาเปรียบเทียบกันเลยนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าประเทศอินเดียเนี่ยจะมากที่สุดเพราะว่ามีทั้งหมด10หลักเลย อันนี้10หลัก อันนี้9แล้วก็8 9แล้วก็8นะคะ อันนี้เนี่ยจะมากสุดแต่เขาไม่ได้ถามมากสุดนะคะเดี๋ยวเราเขียนก่อนมากสุด เขาถามมากเป็นอันดับ2อันดับ2เนี่ยก็คือ9หลักเนาะ ซึ่ง9หลักเนี่ยเราต้องมาเทียบกันมีบังกลาเทศกับรัสเซีย ก็คือ อันนี้เนี่ยจะมากเป็นอันดับ2อันดับ2อันนี้อันดับ1แล้วก็อันดับ2เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้ก็จะตอบ หมายเลข2นะคะ โอเค ต่อไปเราจะไปต่อกันที่ข้อที่10นะคะ เขาบอกว่าหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของจิรายุเป็นอย่างดังนี้นะคะก็คือจะมีเป็นตัวที่เราไม่รู้เนี่ยก็คือ A B C D นะคะแต่เขาถามหาค่าของ A ก็คือตรงนี้นะคะ ค่าของ A วิธีการนะคะก็คือเราจะไล่หาจาก D C B แล้วก็ค่อยไป A นะคะ หา D เนี่ยก็คือ จะเป็น975 925ไปลบกับ175 925ลบกับ175ก็จะได้เป็น0 5แล้วก็7นะคะ ก็จะได้เป็น750เขียนไปแทนเลยนะคะก็จะเป็น750แล้วก็ ต่อไปนะคะ เราจะหาค่า C ก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นฝากเราต้องดูช่องให้ดีๆเนาะอันนี้ถอนแล้วก็ลบออกก็จะ750ต่อไปฝากก็คือบวกเพิ่มนะคะก็จะเป็น889นั่นเองนะคะ จากนั้นฝากเพิ่มอีก54บาท54ก็จะเป็น3ทด1ก็จะได้เป็น943เนาะ889แล้วก็943เนาะ จากนั้นถอนไปอีก96บาท ก็คือ943 943ลบ96ก็จะเป็น7 7ตรงนี้เหลือ 3 4 8 นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้ค่า a แล้วก็คือ 847 นั่นเองนะคะ โอเค ข้อนี้ก็จะตอบ 847 ค่ะ ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับ EP 1 ทั้งหมด 10 ข้อนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ตอน EP 2 นะคะ น้องปริมขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย